เอาละครับพี่น้องครับบ่อยากไล่ล่าห่างเวลาผัดมาไล่ครับผมจำใจบ่อยากจากเวลานั้นถลายมาโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับกันมีแบบนี้อีกนะครับกับสิริพรได้พบกับพวกเขาอีกเทื่อนึงนะครับผมแต่ว่ามื้อนี้พวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว กับผมมีอย่างหลายกันนอกจากคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ อุบลราชธานีเมืองแห่งดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลายหาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชไฟธรรมงามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์